สวัสดีค่ะ ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกาเด้อจ้าพี่น้อง แม่ใหญ่เมืองเพนมารายงานโตคือเก่าจ้า เช้าวันที่ 2 เดือน June แล้วเนาะ เดือน 6 แล้วอะ ปี 2525 นะคะพี่น้อง โจซี่ก็เอาคลิปที่ไปขายของอยู่ FDR Park นะคะ ในนามของแม่ค้าตลาดนัดสหรัฐอเมริกาก็สิมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะพี่น้อง ทำมาหากินอยู่เมืองต่างแดนนะคะ มื้อนี้เช้านี้โจซี่ก็ โอ้ย โชคหมานแฮงค่ะพี่น้อง กำลังตัดคลิปอยู่ดีๆ ลูกค้าก็มาซื้อต้นไม้อยู่บ้านค่ะ ก็แวบออกไปขายต้นไม้นิดนึง โชคหมานอยู่ค่ะ <laughs> เพราะว่าหยังบ่ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ขายบ่ค่อยดีค่ะพี่น้อง คาดหวังว่าน่าจะได้หลายกว่านี้นะ ไม่หวังก็ไม่มีอะไรนะ ไม่หวังก็ไม่เจอความผิดหวังเนาะ ก็หวังอยู่แหละ เพราะว่าอาทิตย์แล้วมันขายดีแฮงเนาะ ก็นึกว่าลูกค้าฮักแพงเฮา อู้ ติดใจเฮาหลายจั่งซี้ ที่ไหนได้มันเป็นวันหยุดเขามาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋า แล้วบัดนี้มื้อวาน วันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาจั่งซี้ มันเป็นวันธรรมดาที่แบบว่าบ่ได้มีวันพิเศษหยัง แล้วก็แถมพยากรณ์อากาศเพิ่นก็บอกว่ามื้อวันเสาร์น่ะสิมีพายุทอร์นาโดพัดผ่านตรงที่โจซี่ไปขายของนะคะพี่น้อง เจ้าเบิ่งข้อยโซตายส่ำใด ขนาดมันมีข่าวแบบนี้นะ บ่แม่นแต่ข้อยนะ เอิ้นว่าพวกข้อย เว้าง่ายๆ ซะ พวกแม่ค้านี่โซตายส่ำใด ฮู้อยู่เด้ เขาพยากรณ์อยู่เด้ ว่าอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็มีพายุทอร์นาโด แต่ข้อยก็บ่ยอมเด้พี่น้อง ข้อยก็บ่ยอมอยู่บ้านนะ ข้อยก็คิดว่า เออ มันบ่เป็นหยังดอก เพิ่นว่า โอ้ย ถ้าย้อนเวลาได้นะ วันเสาร์ข้อยบ่ไปค่ะ เพราะว่ามันเป็นตาย้านแฮงค่ะพี่น้องจ๋า ลมทอร์นาโดนะ เป็นลมหัวกุดใหญ่นะ มันมานะ มันหมุนเอาทุกสิ่งไปเลยเด้ โชคดีที่มันมาแต่หาง ทางข้อยน่ะหัวมันบ่ได้มา กลางมันบ่ได้มา ข้อยก็เลยได้แล่นดึงเต็นท์ มายามใดก็แล่นดึงเต็นท์ เต็นท์ก็ปลิว ขาก็เพิง ขายไปนำ ดึงเต็นท์ไปนำ ลูกค้าก็จนยอมแพ้ค่ะ ลูกค้ายอมแพ้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาหนีเบิด <laughs> ตลาดเงียบ นั่งคุยกับกระรอกอยู่ค่ะ พวกแม่ค้าก็เลยได้เก็บของกลับมาค่ะ วันเสาร์ก็ผิดหวังไป วันอาทิตย์อากาศแจ่มใสบัดนี้นะ อากาศดีดี แต่ว่าลูกค้าจักเป็นหยัง มาน้อยๆ ค่ะ มื้อวานนี่นะ มาบ่หลาย แต่ก็ได้พอได้ค่าน้ำมันอยู่ล่ะจ้ะพี่น้อง ได้พอได้ว่า เออ ได้แต่เงินลงทุนนั่นแหละ เพิ่นก็สิว่า เอ้ย มึงได้หลายแล้ว อาทิตย์ที่ผ่านมามึงได้หลายแล้ว เพิ่นว่า กูบ่ให้มึงหลายดอก เพิ่นสิว่าจั่งซี้บ่จักเนาะ ข้อยก็ขนของไปเต็มที่ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาข้อยหาซื้อของบ่ได้ ข้อยขายดีดี แต่ว่าข้อยบ่มีของ ของก็บ่ค่อยมีจั่งซี้ เพราะว่ามันเป็นวันหยุด เขาก็จะสต็อกของนะพี่น้อง ร้านอาหารเนี่ยเขาก็สต็อกของ โอ้ ข้อยน่ะโง่โง่ ข้อยบ่ฮู้ว่าต้องสต็อกของ ข้อยก็ถ่าไปเอามื้อวันศุกร์ โอ้ เสียใจแฮง ปีหน้าจักหมู่เจ้าบอกข้อยแหน่เด้อ ใกล้มื้อวันหยุด <laughs> ไปสต็อกของเถาะแหม <laughs> บ่ซั้นข้อยรวยกว่านั้นเด้พี่น้อง อาทิตย์ที่ผ่านมานะ ข้อยสต็อกของน้อย ข้อยได้ของน้อย แย่งกัน เนี่ย ทำมาหากินมันเป็นจั่งซี้อีหลีค่ะ ทุกคนเขาก็ฮู้หน้าที่เขา เขาก็ต่างคนมุ่งมั่นทำมาหากิน บ่ได้แม่นมีแต่เจ้าเนาะ บ่ได้ขยันแต่เจ้า เขาก็หาของเขาคือกัน แล้วบัดนี้ ปีนี้นะ ในคลิปที่แล้วเนาะ เล่าสู่ฟังว่า พอตลาดโจซีไปขายนะ มันเริ่มดังค่ะพี่น้อง คนมาหลาย ลูกค้าส่วนมากเขาเจ้าก็อยากมาแฮงเอาท์ เขาเจ้าก็อยากมาเล่น แบบว่านั่งชิลๆ อยู่สวนสาธารณะนะ เพราะว่าฝรั่งนี่นะ เพิ่นพากันออนซอนแดดหลายเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่มักแบบว่าอากาศเย็นๆ บ่มีแดดจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้มักเด้ เพิ่นมักไปอยู่ในแดดในหยังนะ ร้อนๆ จั่งซี้ เพิ่นบ่ได้ย้านเด้พี่น้อง แล้วบัดนี้ ร้านค้าที่เขาเปิดร้านเป็นหม่องอะเนาะ เขาก็บ่พอใจตั๊วยอดขายเขาก็อาจจะตกจั่งซี้ เขาก็ไปฟ้องเนาะว่า เป็นหยังคือให้เปิดตลาดแบบนี้ซี้นะ มีใบอนุญาตบ่ มีนั่นมีนี่บ่ เขาก็มาคอมเพลน เขาก็มาตำหนินะจ๊ะ แล้วบัดนี้นี่ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสวนเขาเจ้าก็มาบอกพวกข้อยว่า มันเป็นเรื่องมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะ พวกเจ้าก็ต้องได้ไปเฮ็ดให้มันถูกต้องนู่นนี่นั่น ใบอนุญาตเฮาก็ต้องมีซี้นะ เพราะว่าขายของในต่างประเทศนี่นะคะ มันต้องได้มีใบอนุญาตนะคะพี่น้อง ใบอนุญาตในการทำอาหาร ใบอนุญาตเราต้องไปเรียนนะคะ มันคือเราไปเรียนคอร์สพิเศษบางอย่างนี่แหละค่ะ คือคอร์สวิชาชีพนี่นะคะ เพราะว่าเขาจะบอกว่า อาหารนี่เก็บในอุณหภูมิเท่าใด มันจั่งสิบ่เสีย เวลาจะเอามาเฮ็ดให้คนกินน่ะ ประชากรเขาน่ะ มันจั่งสิบ่ได้ขี้เหี่ยจั่งซี้นะ เขาจะบ่ได้ท้องเสีย บ่ได้เจ็บ บ่ได้ป่วยจั่งซี้นะคะ จะต้องได้รู้กฎพวกนี้ น้ำต้องใช้อุณหภูมิเท่าใด อันนี้จะต้องได้เก็บในความเย็นความร้อนแบบใด เสิร์ฟในความร้อนจักองศา จักองศาจั่งซี้นะคะ ไปเรียนมาเบิดค่ะ บ่แม่นง่ายๆ ค่ะ นอกจากที่ขายของเมื่อยแล้วก็ยังมาเมื่อยนำพวกเอกสารพวกแบบนี้นำค่ะพี่น้อง บ่คือแต่กี้เด้ แต่กี้ข้อยลักขาย เขาบ่ให้ขายนะคะ เพราะว่าพวกขายเถื่อนแบบนี้มันสิเฮ็ดให้ประชากรเขาเกิดโรค เป็นโรคเป็นภัยจั่งซี้เนาะ คือพวกเนื้อสัตว์จั่งซี้ เจ้าก็ต้องได้รู้แหล่งมานะคะ แหล่งที่มา ซีฟู้ดเจ้าก็ต้องได้รู้ว่าเจ้าไปเอามาแต่ไสนะ ซีฟู้ดกับพวกอาหารทะเลจั่งซี้เนาะจ้ะ ต้องได้รู้แหล่งมา แต่เวลามันเกิดโรค มันมีปัญหา บ้านเฮาก็เอิ้น อสม. เขามาตรวจจั่งซี้เนาะ แล้วพอเขามาตรวจแล้ว เขาต้องได้รู้ว่ายาย ก ยาย ข เป็นโรคไปกินหยังมา ไปกินอยู่ไสจั่งซี้นะพี่น้อง เขาก็สิมาตรวจมานำฮอยให้ได้ถืกจั่งซี้ เขาก็เฮ็ดถูกต้องอยู่ดอกจ้า แต่ว่าอันคนอยากขายมักง่ายคือเฮาจั่งซี้เนาะ <laughs> เฮาก็รู้สึกว่า โอ้ ยากแท้จั่งซี้นะ แต่ก็ได้เฮ็ดนะคะ เพิ่นบอกให้เฮ็ดก็เฮ็ด มันเป็นแหล่งทำมาหากินของเฮาเนาะพี่น้อง จั่งซี้ก็จักเป็นแนวใดเด้อพี่น้อง ค้าขายนะ หนึ่ง เวลาข้อยกินข้าวไป ข้อยเตรียมพร้อม ข้อยกินข้าวกินน้ำไปจั่งซี้นะ ข้อยขายบ่อยากดีแหม หมู่เจ้าเป็นคือข้อยบ่ มื้อใดข้อยกินข้าวอิ่มซี้ อาทิตย์ที่แล้วเนาะ ข้อยกินข้าว ตื่นมากินข้าวแต่เดิกๆ ห่อกับข้าวกับน้ำมา มีอาหารสำหรับตัวเองกินหยังนะก็ได้ โอ้ย ได้นั่งกินข้าวอีหลีค่ะ ลูกค้าบ่ค่อยมา และอีกอย่างหนึ่งข้อยเป็นคนเฮ็ดเร็วนำค่ะ ข้อยเฮ็ดเร็วแล้วบัดนี้ มันบ่มีลูกค้ามายืนอออยู่หน้าร้าน ลูกค้าใหม่มา เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าของเฮานั่นขายได้ เพิ่นก็ว่า โอ้ บ่กล้ากินดอก แต่บ่มีลูกค้าเข้า เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้เด้พี่น้อง โอ้ย ข้อยละคิดว่าเขาคิดจั่งซี้แหละ สะพอเนาะ บางร้านเขาเปิดใหม่ๆ นะ เขาไปจ้างคนมาเป็นหน้าม้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนน้อยๆ นี่นะ เทคนิคเด้อพี่น้อง เจ้าอย่าฟ้าวเฮ็ดเร็ว เจ้าเฮ็ดช้าๆ ให้เขายืนอออยู่หั้นซะก่อน ข้อยนะคิดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าข้อยเคยขายดี ข้อยต้องได้เฮ็ดไวๆ บัดพอข้อยเฮ็ดช้าลูกค้ามาได้บัดนี้นะ ลูกค้ามากองมาออกัน เจ้าเคยได้ยินบ่ มันเคยมีคนบอกอยู่เด้ว่า ลาวขายดีเนาะ พ่อใหญ่หนึ่งร้านลาวขายดี แล้วบัดนี้ลาวก็เลยไปซื้อตึกข้างๆ ขยายโต๊ะขยายหยังไป พอลาวขยายลาวบ่ได้ขายค่ะพี่น้อง พอตอนร้านลาวน้อยๆ นะ คนหุ้มต่อแถวไปฮอดพู้นน่ะ บักยาวๆ น่ะ 400-500 เมตรพู้นน่ะ มันต้องเป็นเด้อจ้ะ มันเป็น มันเป็น คนหนึ่งมา คือเพิ่นว่าเวลาออมเงินน่ะ ให้เก็บเงินไว้ติดกระเป๋าติดเฮือน เพราะว่าหยัง เงินมันสิได้เอิ้นเงินมา ก็สิอันเดียวกันนี่แหละจ้ะ ข้อยว่ามันอันเดียวกันนี่แหละ พอมีคนหนึ่งมานะคะ มันก็สิมีคนสองคนสามได้มา และแฮ่งมีคนมาบอกว่า โอ้ย คนนี้เฮ็ดแซ่บ เขากินแล้วเนาะ ฝรั่งเขาดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง เวลาเขากินแล้วเขาแซ่บนะ 90% เลยเขาสิคืนมาบอกข้อยเด้ บางคนน่ะยืนถ่าข้อย ข้อยว่า เอ้า เจ้ายืนถ่าหยัง ข้อยสิบอกเจ้าว่าขอบคุณหลายๆ เด้อ เฮ็ดแนวแซ่บๆ ให้ข้อยกิน เขาว่า เป็นจั่งซั้น คนย่างผ่าน เอ๊ะ เพิ่นก็สิได้ยินเนาะ เพิ่นก็สิว่า เอ๊ะ แซ่บอีหลีบ่ เพิ่นสิแก้เขินแหน่ เพิ่นก็สิย่างไปจักรอบหนึ่ง เพิ่นว่าเฮาบ่จื่อหน้าเด้พี่น้อง เพิ่นย่างผ่านไปรอบหนึ่ง รอบสอง คืนมาแหม เออ ยายน่ะว่าแซ่บ กินร้านนี้น่ะน่าสนใจ เพิ่นก็สิว่าซี้นะ ได้ผลอยู่เด้อจ้า ไผกินแล้วมันแซ่บก็มาย่อง คืนมาย่องข้อยแหน่เด้อ ลูกค้าได้ยินก็ดี <laughs> ได้ผลอยู่ได้ ได้ผลอีหลีสำหรับลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่าน่ะบ่ต้องห่วงดอกค่ะ ข้อยก็มั่นใจว่าข้อยเฮ็ดแซ่บ ลูกค้าเก่ามาบ่ไปไสค่ะ มาหาข้อยโลด บางคนน่ะมาจนข้อยจื่อหน้าได้ ข้อยเป็นคนบ่ค่อยจำหน้าไผเด้พี่น้อง ข้อยบ่ค่อยจำ โดยเฉพาะชื่อ ขออภัยหลายๆ เด้อ ข้อยบ่จำชื่อคนเลย จักข้อยเป็นหยัง ข้อยเป็นบ้าบ่หรือใด ความจำข้อยมันบ่ค่อยดี แต่หน้านี่ ถ้ามาหลายรอบนี่ข้อยก็เริ่มจำอยู่ค่ะ เป็นความจำบ่หลายดอกค่ะ ความจำเขาเอิ้นหยังเกาะ แมงหวี่แมงวันนี่แหละค่ะ ความจำข้อยบ่หลาย ขนาด <laughs> สูตรอาหารข้อยนี่นะ ข้อยจดนะคะ ข้อยมีสมุดจดนะคะ บ่ซั้นข้อยจื่อบ่ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลจักก้อน ใส่เกลือจักช้อนจั่งซี้ ข้อยมีนะคะ บ่ได้จะวักอย่างเดียวหรอกค่ะพี่น้อง บางอย่างมันเพี้ยน ลูกค้านะฮู้ดีดี มันเพี้ยนนิดเพี้ยนหน่อยคืนมาบอกนะ แม่นอีหลีค่ะ ข้อยบ่ได้เบิ่งตำราข้อย บางอย่างเจ้าสิคิดสูตรเองนะคะพี่น้อง เฮาต้องมีเอกลักษณ์นะคะ ค้าขายนี่ เจ้าต้องมีเอกลักษณ์ว่า เจ้าโดดเด่นหยัง ข้อยมักคิดสูตร บ่แม่น คิดสูตรนั่นนี่ออกมานะคะ เรียนรู้พื้นฐานมาจากยูทูบก็จริงนะคะพี่น้อง ข้อยมาปรับสูตรให้ผู้นั้นผู้นี้ชิม ให้ลูกค้า และส่วนมากลูกค้านั่นแหละจะชิม เวลาชิมแล้วลูกค้าว่าแซ่บ ขายดี ข้อยก็เขียนสูตรประจำเป็นของข้อยค่ะ ต้องเฮ็ดนะคะ ต้องเฮ็ดแบบนี้ มันเป็นอาชีพของเฮานะคะ ก็คือช่างนี่แหละ เพิ่มนั่นเพิ่มนี่เข้าไปจั่งซี้นะ โจซี่ยกตัวอย่างช่าง บ่แม่น สามีโจซี่เป็นช่างนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าโจซี่น่ะเก็บเงินได้นะคะพี่น้อง เพราะว่าช่างอยู่อเมริกานี่ค่าซ่อมหยังก็แพงแพงนะคะ พี่ข้างบ้านนี่ท่อน้ำลาวมักแตก ลาวเป็นคนขี้เกรงใจ โจซี่ก็บอกลาวแล้วนะคะว่า ลาวเป็นคนไทยนะคะ ข้างบ้านข้อยอีกข้างหนึ่งอะ โจซี่ก็บอกว่าเอิ้นแฟนไปซ่อมให้ติล่ะ เอิ้นตาบีไปเบิ่งให้ติล่ะ ลาวก็เกรงใจ ลาวบอกว่าบ่ ลาวเฮ็ดงาน โจซี่ฝากงานอยู่บริษัทสามีให้นะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้ลาวไปเห็น ลาวบอก ลาวไปเห็นเนาะ ลาวก็อยู่เฮ็ดแผนกตาบีนี่แหละค่ะ เพราะว่า แต่บีเป็นคนเอาเข้าตอนนั้น แล้วก็ไปเป็นลูกน้องสามีนี่แหละค่ะ แต่ว่าลาวก็บอกว่าลาวเห็นแหละว่าบีเฮ็ดงานหนักส่ำใด ลาวก็มาจ่มใส่ข้อยเด้อพี่น้อง มาใช้แต่หัวหน้าลาวจั่งซี้ แต่ก่อนข้อยบ่เอ่ยถึง เพราะว่าข้อยก็คิดว่า ลาวย้านลาวอยากอายบ่ที่ลาวมาไปเป็นหัวหน้า ครอบครัวข้อยก็บ่ได้อันนี้เนาะ โอ้ย หมาเห่า <laughs> สิปล่อยชอนไปหลังบ้าน แล้วบัดนี้โจซี่ก็เกรงใจเนาะ ก็เลยบ่เคยบอกไผดอกว่าพี่ลาวไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานที่บริษัทสามีลาวเฮ็ดงานจั่งซี้นะคะ แล้วบัดนี้ลาวบอกว่าลาวไปเห็นบีเฮ็ดงานหนักหนัก ลาวว่าอย่าใช้หลาย ลาวมาลาวยังมาเห็นแฟนข้อยนะเฮ็ดเวียกซอยข้อยจั่งซี้เนาะ ลาวก็ต้องซอยเนาะ ข้อยบ่มีไผเนาะพี่น้อง ข้อยบ่มีพนักงาน ข้อยก็มีแต่สามีข้อย ลาวจ่มจนขี้คร้านจ่มแล้วค่ะพี่แนน ลาวมาจ่มว่าอย่าใช้งานหนักมากสิ ลาวว่า หัวหน้าพี่อะ งานหนักมากเลยนะที่บริษัท ลาวก็ว่า ลาวจ่มเนาะ แล้วบัดนี้ข้อยว่า เอิ้นลาวไปใช้โลด ท่อแตกท่อหยัง ลาวจ่ายเทื่อละ 400 500 เด้พี่น้อง เฉพาะท่อแตกน้อยๆ ก๊อก หมุนก๊อกบ่สนิทจั่งซี้ หรือว่าซิงค์มันมีน้ำหยดจั่งซี้ อันนี้ข้อยบ่ได้จ่ายเลยนะคะ สามีข้อยซ่อมเอง อย่างนู่นนี่นั่นจั่งซี้ พวกข้อยก็ไปซื้อมือสองมาค่ะ สามีข้อยก็เอามาซ่อม ของมือสองอยู่ประเทศนี้นะ ถูกถูกค่ะพี่น้อง อุ๊ย ผู้ใดโทรมา สามีโทรมา แต่ก็อย่างดอก บ่รับ เพิ่นเบรกค่ะ ช่วงพักเบรกเพิ่นโทรมา พอดีให้เพิ่นสั่งของให้ค่ะ สงสัยเพิ่นโทรมาหลองว่า เออ ข้อยเฮ็ดดีเด้อ ข้อยสั่งให้แล้ว สิบ่จัก <laughs> กุ๊บกิ๊บค่ะพี่น้อง มาเล่าสู่ฟังค่ะซื่อๆ มื้อนี้บ่มีหยัง มาคุยนัวหัวม่วนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้โจซี่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ